โอ้ยพี่น็อกแน่พี่ตัวเนี้ย อ๋อโดนตัวใหญ่นะตัวนี้นะ น่าจะน็อกครับตัวนี้นะ ถึงมา6กว่าๆเนี่ย6 โล 5ไหม ตึงใส่ไว้ตึงใส่ไว้โหน็อกแน่นอนตัวเนี้ย ตอนนี้ผอฮอตใหญ่มาก ไปส่งเลยไปส่งเลยพี่ไปส่งเลย ตอนนี้เราสลับมาเป็นตะกั่วนะผอฮอตตกหน้าดินไปสักระยะนะจนเจอตัวใหญ่นะครับผม ได้ปลาไซส์ไปชั่งเมื่อกี้ก็ไม่ถึงนะ ก็มาตามเปลี่ยนเป็นหน้าดินสลับเป็นตีจุ๊บดูผอฮอตโดนใหญ่เลยนะครับ
ช่องของผมแนะนำเกี่ยวกับเคล็ดลับเทคนิคการแข่งขันตกปลาสวายเพื่อให้สามารถเอาตัวรอดในการแข่งขัน เข้ามาพูดคุยกันที่แฟนเพจ Facebook น้าอ๊อดแม่แตงเชียงใหม่อยากจะให้ผมทำคลิปแนวไหนคอมเมนต์กันมานะผมตอบให้ทุกคอมเมนต์ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเลือกทั้งหมดเพื่อที่จะไม่พลาดเคล็ดลับเทคนิคดีๆก่อนใครนะครับ
สวัสดีครับวันนี้เรามาแข่งขันที่บ่อแม่คำสปอร์ต fishing เชียงรายนะครับวันนี้ก็มากับเพื่อนๆมากันหลายคนนะวันนี้นะพี่ตู่นะครับผอฮอตครับผม โอเล้งนะครับ พี่หนุ่มกอบศิลป์นะครับเนาะแต่ทีมงานพี่หนุ่มกอบศิลป์นะมาช่วยกันวันนี้นะครับเนี่ยนะทอมเทอร์โบนะครับจรวดเงินล้านนะครับผมตั้งแต่ได้ล้านมานี่มาเจอกับผมวันนี้วันแรกนะครับ
เหมือนกันเลยครับก็เพิ่งเจอหน้ามัน
เจอแน่นะทอมนะครับ ก็ วันนี้ก็เป็นรายการแสน 2 หัวนะครับปลาไซหลักแน่แข่ง300และปลารอง450นะวันนี้ก็ เป็นกำลังใจให้กันดูกันยาวๆครับผม แล้วก็ทีมงานจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ KN นะครับนี่น้องกวางนะครับ นั่งรวมกันนะครับผมเดี๋ยวเรารอดูแข่งครับ
แสนนี่หว่าไม่ได้กินเหล้าแสนเลยนะ
เริ่มแล้วนะครับ
เริ่มการแข่งขันนะครับสำหรับภาคเช้านะครับที่อยู่ที่เวลาเที่ยงครึ่งนะครับครึ่งชั่วโมงนะฮะ วันนี้ไซส์เอกเราเล่นปลาไซส์เกิน 3.00 นะ ไซส์รองนะไม่เกิน 4.50 นะ
อ้าวซัดกันแล้วนะครับอ๋อซัดแล้วนะครับ ตัวก็ซัดแล้วนะครับอ้าวกดมา
ดูอย่าเร่งไม่มีแรง เรามีพลขับ ขวาตัวนะ ขวาตัวนะขวาตัวนะ
อ่ะไปไหนกันหมดพี่ป้า อ่ะเยอะอยู่นะครับ เริ่มต้นนะครับหมอแม่คำ นั่นนะครับ
2 4 3เข้าซ้ายขาเร็วเลยนะ
ไทยลองตู้ โอ้ล้นเบย
ต้องขอไปที่ไม่ได้เอ่ยนามนะฮะกลุ่มหน้ามาก็ รู้จักนะฮะ
เหล็ก
383ไปเลยหนึ่งตัวปลานะ ตัวนี้เกี่ยวตัว3 4 5
สายตัวนะสายตัวนะ สายไหนนะครับสายไหนตัวนะสายไหนตัวนะ
ทีมงานเอ็มกทมนะฮะตัวปลานะฮะขอบคุณหัวหน้าทีมแล้วก็ผู้ติดตามด้วยนะฮะโอ้ตัวนี้นะเขาเสียเอ็มนะแวบนะฮะ
หลังส่งเหยื่อนะ
ทีมงานเสียเอ็มนะฮะตัวนี้ 2.99 ส่งการ์ดเลยนะฮะ เสียเอ็มนะฮะ
เสียของวัด
แม่เขาซ้ายขาเร็วเลยนะฮะ
โอ้โห สุดยอด โอ้โห พร้อมไปจะบวกกัน มา สายไหนนะ
280 ครับ
3 โล
ของพี่อ๊อดแม่แตงครับตัวต่อไปครับ 2.99 ส่งการด้านในครับ
ไม่ถึง3
ของพี่อ๊อดแม่แตง299
299หมายเลข20
ไม่น่าจะรอดนะ299นะ 300 เยอะมาก
436 ครับ
ต้องน็อกรอบแน่นอนนะตอนนี้นะจดเอาเรื่องกับชัยก่อน สวยอยู่พี่ ตักปลาตัวตักปลาตัวให้ ไปไปคนไป
289 ครับ
ตอนนี้ดูน้ำหนักเนาะ ตอนนี้เดินได้เดิน ยาวบางนะ
แล้วก็เขาห้อง258ครับ
นนยังห้องเลย เราหู้เลยว่ามันห้อง3 4 กรัมกว่าเขา
303ครับ
ทำไม่ลงกันตอนนี้นะ303นะครับ นะสายตัวนะโทษทีนะสายตัวนะโทษที
จ้าจ้าไปเลยจ้า
ขอบคุณครับ
ไอออนนี่ถ้าเอาใส่หมูเกียวติง อยู่เหมือน
6ครับ
สายไหนเด้อสายไหนเด้อ
ขวานะครับขนนะครับกดไปเลย
พี่โก้พี่โก้ขอกำเด้อ
โอ้ เดี๋ยวนะจ๊ะ คลิปเดี๋ยวผมจะปอกเนี่ยแปลงห้อง
โอ้ไม่ได้ไปไอ้ วันนี้มันอยู่ได้ยัง ไปแปลงแล้วเขามาค่อยพอ เขาพูดจักเขาสบาย เพราะไปได้ยาถอดแค่ว่าหมูตายกะ
398ครับ แรงโลให้ ซีพีเชียงใหม่ครับ304ครับ
โน่ ไปถึงไซส์ลอง
กักก่อน
นรินทร์เซอร์วิส3
ของครับพี่ของครับสายไหนนะสายไหนนะสายไหนนะ พี่น้องน้องอันนี้ขอตักหมาครับ
มาแล้วครับเนทครับ
แน่นอน
ของกูวินัยไอ้กีบมันก้างไปเลย
289ครับ
ตั้งตัวไหนก้อนกูดิ 10% 10% โอนถึงได้ละ โอ้
ขอ450กรัม
ฝาไกลตัวจ้าฝาไกลตัวจ้าฝาไกล
ถ้า450นี่ได้ที่หนึ่งนี่คืนบัตรเทอร์เนอร์
ที่ตัวนี้ไปได้เลยเหรอวะ
ลุ้นนะกินอ่ะถึงแล้ววะ
วันอาทิตย์ที่7 เมษายนนะครับ เป็นแมตช์แสนหางหมื่นนะครับสมัคร 2,999 บาท อันดับที่1 100,000 บาทพร้อมถ้วยอันดับ2 20,000 บาทพร้อมถ้วยอันดับที่3ถึงอันดับที่10 10,000 บาทอันดับสูงสุดที่ 10,000 บาทพร้อมถ้วยอันดับที่2ถึงอันดับที่3 6,000 บาท
ไม่ถึงว่ะ
อันดับพิเศษ 3.50 ถึง 3.60 จับฉลาก อันดับที่1 10,000 บาทพร้อมถ้วยอันดับที่2 ถึงอันดับที่10
ลองดู เฮ้ ตึงสายไฟตึงสายไฟเปิดได้เฮ้ยเปิดให้หน่อย เดี๋ยวจับเปิดก่อน หน่วยเจ็ดแอร์กันเด้อ
ได้ครับ
ดูทรงมันหนาๆนะเว้ย แต่มันก็ใกล้เคียงนะ
ต้นมันบักกำปลา กำจะตายครับที่ไหน
เช็ดเยอะๆเช็ดเยอะๆ โอ้โหดัน 47เลยใหญ่มาก
469 ครับ
โอเคพี่
ไฟนอลตองเค
ดูน้ำหนักกันนะตอนนี้
ต้องอย่างนี้
288ครับตัวต่อไปของพี่อ๊อดแม่แตงครับ295 ครับอะไร99ครับพี่อ๊อด
โอ้โห จะเปิดออกแล้วตอนนี้นะครับ
หลงครั้งนะครับ358ครับ321ครับ ปลาของลูกแก้วปลาตก 302ครับตอนนี้คือ272ครับ
อ่ะพี่นะ
หมายเลข95นะครับ
จะเชือดหัวกันนะพี่นะ กำเดียว โอ้หนาถึง45ไหม โอเค
282ครับ ตัวต่อไปของ พี่อ๊อดแม่แตงนะครับ435นะครับ
ไม่ทัน ใช้หลักก็มาใช้รองนะ ใช้หลักครับ ตัวหนัก เช็ดกันนะ
พี่อ๊อดแม่แตงนะครับ
เช็ดเยอะๆเช็ดเยอะๆ
เจ็ดทำไมพี่ออสเจ็ดมันก็เป็น309สิ เห็น ไปทำไปตะปุ่นถามไม่นุยกันเด้อ หน่วยไหน นุยทำไมอ่ะ นี่หยัง
322
30แล้วป่ะ
ใส่คณะที่
เช็ดกันเด้อ เช็ดเยอะๆ
มันเบาครับตัวนี้
324ครับ
มีแต่32กว่าๆนะวันนี้จวดแต่ล้นอย่างเดียวแล้วนะ ตักปลาหน่อยตักปลาหน่อยตักปลาหน่อย พวกเรามีใครมีตรงไหนเอ่ย ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ3 โลแล้วตอนนี้ครับ เช็ดนะครับ
303ครับ
เช็ดนะพวกเด้อ
291ครับ
ไม่ถึงตอนนี้โอ้ยพี่น็อกแน่พี่ตอนเนี้ย อ๋อโดนตัวใหญ่นะตอนนี้นะ น่าจะน็อกครับตอนนี้นะ ถึงมา6กว่าๆเนี่ย6 โล 5ไหม ตึงใส่ไว้ตึงใส่ไว้โหน็อกแน่นอนตอนเนี้ย ตอนนี้พอฮอตใหญ่มาก ไปส่งเลยไปส่งเลยพี่ไปส่งเลย ตอนนี้เราสลับมาเป็นตะกั่วนะพอฮอตตกหน้าดินไปสักระยะนะจนเจอตัวใหญ่นะครับผม ได้ปลาไซส์ไปชั่งเมื่อกี้ก็ไม่ถึงนะก็มาตามเปลี่ยนเป็นหน้าดินสลับเป็นตีจุ๊บดู พอฮอตโดนใหญ่เลยนะครับ
นะครับ อ๋อเนี่ยครับตัวตักปากให้นอนเนี่ยก็ อันนี้ไม่ได้โต๊ะ อันนี้ลงกี่กัน
ดูน้ำหนักของฮอตแล้วตอนนี้น่ะ6กว่าๆนี่มีแน่นอนนะยังไงผมคิดว่าน็อกแล้วตอนเนี้ย ต้องน็อกนะ โอ้โห696นะครับ นำที่หนึ่งเลยนะพอฮอตนะ ไปใหญ่นะครับ
ส่งสูงสูงตกไปนะครับ ยอดครับตรงนี้นะครับ
คิดเร็วทำเร็วนะผอ.ฮอตนะครับเปลี่ยนเป็นหน้าดินแล้วก็จั่วโดนตัวใหญ่เลยนะครับ ไงเนี่ย
มันอยู่ตรงนี้แหละ
จั่วโดนนะผอ.ฮอตนะครับคิดก่อนนะจั่วตะกั่วก่อนก็ได้ก่อนนะ เอ้า
วันนี้รอยเล็กเยอะนะ
ใช่สลับก็ต้องเปลี่ยนกันนะครับผอ.ฮอตสลับมาเป็นหน้าดินแล้วก็ดูถ้าตัวไหนดีก็สลับกันบอกกันนะครับไล่ตามกันไป
สายนะครับสายพันอยู่นะ สายนะครับสายพันอยู่นะสายพันอยู่นะสายปลาพันอยู่นะสายพันอยู่นะ สายพันอยู่นะ
เขียวมาซ้ายเลยครับ
ปืนเอาหน่อยพี่เอ๊ะเดี๋ยวมาได้
เดี๋ยว
เดี๋ยว วันไปวันใจ
มาตอนนี้
มือไม่สายไม่โค้ง มาผมโยกคือ
2.97 ครับ
ตีเบ็ดนะ
272ครับ ครับบ่อตกปลาแม่คำสปอร์ต fishing นะครับต้องขอขอบคุณนักกีฬาตกปลาทุกๆท่านนะครับทุกๆทีมงานนะครับทีมงานเฮียเก๋ปลาเผานะครับทีมงานเชียงใหม่ fishing ครับขอเจนนะครับต้องขอขอบคุณด้วยนะครับโป่งนะครับสายควันนะครับ
ขวาตัวเด้อ ขวานะขวานะขวานะครับขวาตัวนะขวาตัวนะโทษทีนะ
คนเลี้ยงปลานะครับ บ่อตกปลาบังเกอร์นะครับ หน้าดินใจแข็งนะครับซุปเปอร์บิ๊กพัดจากเชียงใหม่นะครับพี่น้อยลำปางนะครับคุณเล่นเอกนะครับคุณแม่แตงนะครับทีมงานต้นไม้นะครับลุงนันพ่อตะโกนะครับต้นบิ้วคำนะลุงบิ้วคำหัวหน้าหนูนะครับพ่อหลงครับนะครับใจฮักน่านนะครับต้องขอขอบคุณด้วยครับ JM ครับ
โอ้ยน้อยติดอีกว่ะ
น้อยครับมาแล้วครับ
ถึงน้อยเนาะ
2.99 นะด้านในครับ
น้อยอยู่
ได้ หนาก็
งานใจเอ็น
มันมีต้องนะมันมีต้องนะ
ทีมงานเขี้ยวงงนะครับโสเพชรสุจิลานะครับฉลองไดนาโมนะครับเล็กเซอร์วิสนะครับลุงคนดีนะครับสมชายสามเหลี่ยมนะครับ เฮียน้อยแม่สายนะครับผอสุนะครับคุณลุงวันนะครับ สิงเกตนะครับ
ปีหลังเนี่ยปีหลังเนี่ยไปไหนไปไหน
เทพแม่สายนะครับไข่ตุ๋นลำปางนะครับ
เนี่ยไปไหน
บ่อชัยมงคล fishing ปาร์คครับจังหวัดเชียงใหม่นะครับ CP เชียงแสนนะครับพี่เก่งทกสนะครับพี่ออฟสตอนะครับ บ่อตกปลา ธนชกรพะเยานะครับ บ่อตกปลาน้องครับ บ่อตกปลาน้องใบบัวนะครับ บ่อเชียงรายนะครับต้นพี่ต้นจรวดนะครับบ่อตกปลามาเทพจังหวัดเชียงใหม่นะครับเล็กเชียงใหม่นะครับพี่ใหญ่มาตึงนะครับ
เดี๋ยวพี่ว่าไปออกไปที
พี่แจ็คน้ำทิพย์เงินพึงนะครับคุณหมอนะครับพี่ภูนะครับพี่เจมไนท์ fishing นะครับต้องไนท์ fishing นะครับสารพีเซรามิกนะครับคุณนัทมอเตอร์นะครับพี่วันลำปางครับป่าเลินเอ็นทีนะครับ ลุงแก้วฝางนะครับยิ้มละไมนะครับพี่เทนดอยตุงนะครับพี่ใหญ่ 6.68 นะครับส่งการ์ดด้านในนะครับ
ปัสสาวะงานที่ไหนมาครับเดี๋ยว ขวาไกลตัวนะขวาไกลตัวเด้อขวาไกลตัวเด้อ
พี่ใหญ่พญาแมงลายนะครับทีมงานสายแข็งนะครับ283 ตะวันรีสอร์ทนะครับมีทอมเทอร์โบนะครับ
โดนแล้วพี่เช็คสายผมครับ พี่เช็คคนเดียวเถอะ
ต้นจรวด
ดูคนเดียว มาซ้ายไปละ
เอ็มเชียงรายนะครับบ่อตกปลาบุญช่วยนะครับเควินหนึ่งร้าน
สายกลางบ่อนะสายกลางบ่อนะ
นะครับ
สายสีส้มมาไขว้กันสายกลางบ่อตัวเด้อ
นักกีฬาตกปลาทุกท่านนะครับทุกทีมงานนะครับฝากไปถึงห้องประกันในนะครับ ต้องบอกเพียงนั้นที่นี้ด้วยนะครับ337ครับ หมดเวลานะครับปลาสาย2,000นะครับ 5,000 และ 10,000 นะครับ เข้าสู่ชั่วโมงสุดท้ายนะครับ อย่าลืมนะครับเดือนหน้านะครับ เรามีนัดกันนะครับแมตช์หัว200,000นะครับ
แหมอยู่นะเนี่ย
VIP 90 สาย 18 เมษายนนะครับ
เช็ดเด้อ
337 ครับ
โอ้โหเล็กอีก
295 ครับ
เปิดออกเยอะเกิน
เท่านั้นนะฮะ ห้ามใช้ตะกร้อนะฮะ จับล็อกแล้วเปลี่ยนล็อกไม่ได้นะฮะ
ซ้ายตัวนะครับ ไป
นักกีฬาท่านใดที่มีรายชื่อนะครับดูบ่อวันเสาร์ได้นะ295 นะฮะ
โอ้โหมีแต่295วันนี้โอ้โหตัวใหญ่ก็295ยังหาไม่เจอนะ
295 ออกเลยนะฮะ
ชั่วโมงสุดท้ายแล้วนะเร่งสุดๆเลย บรรยากาศนะครับโอ้โหอย่างมันนะครับ
4.51 นะฮะ
โอ้พี่
ติดเอี่ยวนะฮะ275
จะคิวก็จะกินนะจะเลิกก็จะเลิกแล้วนะครับโอ้โห สุดๆเข้ามานี้
ทิ้งเงินแสนเลยนะฮะตัวนี้
เป็นแม่นสักตัวนะ
3.04 นะฮะ อีก6 นาทีนะฮะ3 นาทีสุดท้ายเราจะ หยุดขานเวลานะฮะ1 นาทีสุดท้ายเราจะหยุดชั่งปลานะฮะ
ตัวนะปลาตัวนะครับปลาขวาตัวนะขวาตัวนะขวาตัวนะวนซ้ายนะวนซ้ายนะครับ
349
วนขวานะวนขวานะวนขวาตัวนะโทษทีนะขวานะครับขวาไกลตัวนะ ดูสายด้วยนะครับขวากลางบ่อนะขวากลางบ่อตัวนะ
เดี๋ยวทั้งหมดเวลาเดี๋ยวกรรมการจะไล่น้ำหนักให้นะฮะทางหัวลงมานะฮะเสร็จนี้ไล่หางขึ้นกันนะฮะ ไซส์เอกนะฮะ ไม่เกิน 3.00 นะฮะปิดท้ายอยู่ตอนนี้หมายเลข 92 นะฮะ 2.99 ไซส์รองไม่เกิน 4.50 ลังท้ายอยู่ตอนนี้หมายเลข
ขวากลางบ่อเด้อขวากลางบ่อเด้อ
56นะฮะ 4.46 นะฮะ
ขวากลางบ่อตัวนะขวากลางบ่อนะขวากลางบ่อนะ
น้ำหนักนะหมายเลข 4 นะฮะ
ขวากลางบ่อนะ
6.54 นะฮะ
ขวาในนะขวาในนะขวาเลาะในแล้วนะขวาเลาะในนะ ขวาเข้าขวามาขวานะวัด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 ขตากลางพี่
5 นาที
รอนะ
ซ้ายขวาบอกกันด้วยนะฮะ อีก 5 นาทีก็จะหมดเวลาแล้วนะฮะ
โอ้โหเสียของหมด ลากออกคามือโอ้โหตัวนี้
ตามมาอยู่นะฮะ 27
เอาขอโพสกันพี่ขอโพสนะ
268นะฮะ
เสีย
345นะฮะเรียงนะฮะ4 นาที
ทุ่นไผ่หาโจ้ ซ้ายพอดีเนาะ
วัน อาทิตย์ที่ 28 เมษายนนะฮะ หลังสงกรานต์นะฮะหลังสงกรานต์นะฮะ
โอ้สายใครสายใครสายเจ้า ยก
ท่านใดพอมีเวลาว่างก็มาร่วมสังสรรค์กันนะฮะข้าวเที่ยงเลี้ยงนะฮะ วันเสาร์เลี้ยงนะฮะ
โอ้
ใครอยากกินลาบก็บอกนะฮะ261นะฮะ3 นาทีสุดท้ายนะฮะพี่น้องนักกีฬาตกปลาทุกท่านนะฮะ ข้าวเที่ยงเป็นแบบมีกับข้าวนะฮะเลี้ยงฟรีนะฮะ261
ตัว
ตัวนะจ๊ะปลาตัวนะ
นักกีฬาที่จะชั่งปลาได้นะฮะต้องเข้าธงสีฟ้านะฮะที่เห็นอยู่นะฮะต้องเข้าทั้งตัวปลาและคันเบ็ดนะฮะ หากอยู่ในธงนะฮะต้องขึ้นน้ำเลยนะฮะ ชั่งได้อยู่นะฮะ324อยู่ในธงต้องขึ้นน้ำอย่างเดียวนะฮะไม่ขึ้นน้ำถือว่าหมดสิทธิ์นะฮะ
ขวาไปแล้วนะ
เดี๋ยวจะมีกรรมการยืนจุดอยู่นะฮะ268ไม่ปล่อยเลยไม่มีอะไร ขึ้น375
โอ้โห กันพระ
ช่างตัวนี้เสร็จแล้วรอช่างเลยนะฮะช่างตัวนี้เสร็จแล้วรอช่างเลยนะฮะ โกอันตัว 3.17 นะฮะ รอช่างเลยนะฮะรอช่างเลยนะฮะกรรมการยืนจุดเลยนะฮะ ฟังเสียงนาฬิกาพูดได้นะฮะนาฬิกาจะพูดว่าหมดเวลานะฮะ ในธงต้องขึ้นน้ำอย่างเดียวฮะ รอช่างเลยฮะ ส่งการ์ดลงกล่องเลยนะฮะ ปลาที่รอช่างนะฮะ นักกีฬาวิ่งปลากรุณาหลีกให้นักกีฬาด้วยนะฮะ
ตีเหยื่อขึ้นฝั่ง
หลังนะหลังนะหลังนะ
กรรมการยืนตรงจุดด้วยนะฮะในซุ้มนะฮะต้องขึ้นน้ำอย่างเดียวนะฮะ
หมดเวลาแล้วนะไม่ทันแล้วนะครับ
อันนี้ไม่ทันนะฮะตรงหน้ากรรมการนะไม่ทันนะฮะตัวนี้นะฮะ
ปลารอช่างกันนะครับ รอดูปลาของอฮอตกันนะครับ
อยู่ตรงหน้าเลยนะฮะ <laughs> เข้ามาเลยนะฮะเข้ามาเลยนะฮะเข้ามาเลยนะฮะส่งการ์ดเลยนะฮะ
บรรยากาศรอช่างกันนะครับโอ้โหเยอะมากไปพี่ตู่นะครับ
สรุปท้ายเกมการแข่งขันครับวันนี้นะครับวันนี้ผมไม่รอดนะผอ.ฮอต
รอดไปใหญ่
รอดไปใหญ่อันดับที่1ไปใหญ่นะครับโอ้โหโชคดีไป
เปลี่ยนเกมมาตกหน้าดินกันนะเพราะลอยมันตัวเล็ก
สลับ ลอยวันนี้มันหาไซส์ไม่เจอนะครับ
ใช่
ผมได้ชั่งใกล้เคียงสุด 2.99 แต่ว่ามันขึ้น 11 โมงกว่าพี่หลุดไป 5 ตัวโอ้โห 299
ป๋า เช้าหลุดผมก็หลุดหมดอะ
<laughs>
<laughs> ถ้าขึ้นตอนเย็นก็รอดกันหมด
ใช่ใช่ ก็จังหวะมันปลามันเปลี่ยนเราก็ต้องพลิกเกมตามนะครับก็สลับเป็นหน้าดินตีตะกั่วตีจุ๊บกัน ได้ชั่งก็ใกล้เคียง 295 โอ้โหมันเกินไปเกินมาคราวนี้วันนี้มันจั่วไม่โดนครับคนที่โชคดีก็จั่วติดรางวัลกันไปครับ
ก็สนุกดีวันนี้
ก็มันก็สนุกมันได้ลุ้นนะครับถ้าจั่วโดนมันก็รอดนะครับก็บ่อมหาเทพนี่แข่งแมตช์หน้านี่เป็นอาทิตย์ที่3ครับผอ.เป็นแมตช์อะไรครับ
แมทแสนเหมือนเดิม
แมตช์แสนน่าจะโอเพ่นเหมือนเดิม ก็ฝากนะครับติดตามเพจบ่อมหาเทพเชียงใหม่นะครับติดตามอ๊อดแม่แตงนะว่าคลิปถัดไปเราจะไปที่ไหนนะครับเนาะสำหรับผมวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนายทุนนะครับ ปอบ้านสวนจันทบุรีนะครับสนับสนุนมาในวันนี้ก็เราไม่มีผลงานนะครับวันนี้แค่ได้แค่ใกล้เคียงเนาะก็ฝากติดตามกันไปยาวๆครับผมเจอกันคลิปถัดไปครับ
ครับ
สวัสดีครับ